สูตรต่อมาครับเตสังวิภัตติโยโลปาจะผิดนั่นเนี้ย โลโปได้ไงนะ ยังจะเป็นโลปาเลย <coughs> ได้ยอดแล้วเนี่ยฟิลเนี่ยวันเนี้ย เห็นยัง ผมได้ยอดแล้วไหม โอลาน่า10 วันก็10 หน้า แต่ว่ามันก็มีชั่วโมงที่ว่าต้องพาบริกรรมนะ ไปเรื่อยๆนี้ก็ไม่รีบมาดูครับ มีกี่บทตัวนี้ 4 บทตับครับ เตสันติเอกังปะทังวิภัตติโยติเอกังปะทังโลปาติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนะจตุปะทามิทังสุตันติทัตตพังเตสันติเอกังปะทังวิภัตติโยติเอกังปะทังโลปาติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนะจตุปะทามิทังสุตันติทัตตพังเตสันติเอกังปะทังวิภัตติโยติเอกังปะทังโลปาติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนะจตุปะทามิทังสุตันติทัตตพังดูแปลสูตร <coughs> จาศัพท์เขามีอันอะไร ห้ามนะ ได้บ้าง ไม่ใช่ ได้บ้าง นิวตาปนาวัฏารณะนะ ดู <coughs> วิภัตติโยอันว่า วิภัตทั้งหลาย เตสังวทานัง แห่งบททั้งหลายเหล่านั้น โลปา อะไร ถูกลบอ่ะ เป็น สิ่งที่ต้องถูกลบ ผลติย่อมเป็นจะ บ้าง ว่าเป็นวิภัต ก็เป็นสิ่งที่ถูกลบนะ วิภัตติโยอันว่าวิภัตทั้งหลายเตสังปทานังแห่ง บททั้งหลายเหล่านั้น โลปาเป็นสิ่ง ถูกลบ ผลติย่อมเป็น จะ บ้าง ก็คือมีการลบบ้างมันลบบ้างนะ จะศัพท์ตัวนี้ อ๋อตัวนี้มีตัวตามมาด้วยนะผมลืมไปเนี่ย ขีดเอาไว้เป็นศัพท์ อันท่านพึงลบ อ่ะจะแปลตรงนี้เพิ่มเพราะว่า ตัวไหนตามมาบ้าง สูตรแรกนะ สมา โส กับยุตัตโถ ติดตามมาโดยการ เปลี่ยน วิภัตติ ตัวนี้ แล้วก็ เปลี่ยนวจนะด้วย ใช่ป่ะ มันเป็นอะไรเป็นพหูพจน์เนี่ย ของเขาเป็น เอกพจน์ใช่ไหม นี่เห็นไหม สมาโสกับยุตัตโถตามมาใช่ป่ะเป็นอธิการะ เพราะฉะนั้น ผมก็ลืมติ๊กเอาไว้ ติ๊กกันหน่อย นั่นก็ ติ๊กกันครับ ดูไหมฟิล นี่ติ๊กอันนี้1 2เนี่ยตามมาเนี่ย มันจะเยอะงานเพราะมันหลายสูตร ลองแปลใหม่นะครับ วิภัตติโย อันว่าวิภัตทั้งหลายปาทานังแห่งบททั้งหลายเตสังเหล่านั้นสมาสานังอันเป็น สมา ยุตัฏฐานังอันมีเนื้อความ ที่สัมพันธ์กัน หรือมีอัต เกี่ยวข้องกันก็ได้นะสัมพันธ์กัน โลปาเป็นศัพท์ พึงถูกลบ เป็นศัพท์พึงถูกลบ ผลติย่อมเป็นจะบ้าง เพราะนั้นในจะศัพท์ตัวนี้มันก็ ห้ามเนื้อความของสูตรนะ บางทีก็ลบบ้างมันลบบ้าง ดูนี่ตรงนี้ตามปกติแล้วโลปะศัพท์ มักใช้ในอัตภาวะสาระเหมือนกับ บทว่าโลปังในสูตรว่าสลาสเรโลปังโดยมีรุยเคราะห์ว่ารูปนังโลโปการลบชื่อว่าโลปะแต่ในที่นี้เป็นกรรม ศาสนะ มีรุยเคราะห์ว่า โลปะนิยาติโลปาศัพท์ที่ควร ลบชื่อว่าโลปะครับ เห็นยัง คือลบวิภัตติด้วยสูตรนี้เนาะ ดูคำแปลสูตรนะครับคำแปลสูตร นี่ท่านอาจารย์กล่าวตามมติของพระโลตาลที่คอยตามข้อความในวุติของกัจจยนะเวกร ซึ่งอนุญาตให้บทว่า ยุตถากับสมาสะตามมาทีนี้ไหม เห็นชัดเจนนะทั้งสองบทนี้ ตามมาปุ๊บตามในนี้ท่านให้ลบ วิภัตติ ของบทที่เป็น ตัทธิตและบทที่ลง อายปัจจัยด้วยเตสังศัพท์ที่เกิดมาครับ ไอเตสังอ่ะ มันเกิดมาพอเกิดมาก็มีอาจ เกิดมาไม่จำเป็นต้องมีนะ ไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ ใส่มาเพื่อให้รู้ว่ามันเกินมา ศัพท์เกินมา อาจจึงเกินมาบริภาษาว่า สัทธาธิ กาอัฏฐาธิโกโหตินี่ เพราะท่านเห็นว่าบทว่าสมาสานังติดตามมาอยู่แล้วจึงไม่จำเป็นต้อง กล่าวเตสังศัพท์ ตอนนี้ มันเป็นมติ ของพระโลตาลที่เราเรียนคอยตามกัจจยนะ ทีนี้ มาดู ตอนนี้ครับ แต่ ประธานรูสิทธิปกรณ์อนุญาต ให้เฉพาะ ยุตตถศัพท์ตามมา ใช่ไหมเปลี่ยนวิภัตตินะ ถูกป่ะ ทีนี้บอกว่าทั้งนี้ ทำไมไม่เอาสมาสล่ะ ถ้าบอกว่า สมาสนี่ บอกว่าสมาสตามมาตัดทิศได้ไหม ตัดทิศไม่ได้ ทั้งนี้ก็เพื่อจะรวบรวมครับ บทที่มีตัดทิศปัจจัย และอายะปัจจัยเป็นต้นอยู่ท้ายอีกด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเห็นไหม นัยยะในการที่ เว้นตัวตามมาหรือไม่ให้ตัวไหนตามมาเนี่ยมันจะห้าม เนื้อความของ บทอื่นๆที่เรา ปรารถนาจะทำใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราเว้นบทนี้ปุ๊บบทอื่นก็สามารถตามมาได้ นัยยะของกัจจนะเขาใช้ศัพท์เกินครับแต่ให้ สมาสะติดตามมาได้ แต่ว่า จะรวบรวม การลบวิภัตติของตัทธิต บทและบทที่มีอายะปัจจัยเป็นที่สุดด้วยเตสังศัพท์แต่ใน ท้าวฤาษีท่านก็ ให้ สมาสะเนี่ย ไม่ให้ตามมา ระงับเลยระงับการติดตามมาอนุญาตเพียงยุตถะเท่านั้นเอง เพราะนั้นเมื่อสมาสะไม่ติดตามมาเนี่ยเนื้อความของสูตรกว้างไหม กว้างขึ้น นี่ ก็สามารถรวบรวม ตัทธิตปัจจัยและอายะปัจจัยเป็นต้นอยู่ท้ายได้ด้วย ก็คือสามารถลบอะไร ลบ บทที่เขาลงตัทธิตปัจจัยได้แล้วก็ อายะ ปัจจัยใน อาขยาตได้ อ่ะแปลก่อนพอละ ยาวละ นะได้ยอดแล้วเนี่ยวันนี้ จบแล้วนะครับ แปลวุติครับ เตสังยุตตฐานังสมาสานังปุ พุตตระปทานังวิภัตติ รูปยันเต ตัวนี้ประธานนะวิภัตติอันว่าวิภัตทั้งหลาย ปุพุตตระปทานังแห่งบทหน้า และ บทหลังทั้งหลาย สมาสานังอันเป็นสมาสยุตตฐานัง อันมีอัต เกี่ยวข้องกัน หรือสัมพันธ์กัน เตสังเหล่านั้น รูปยันเต ย่อมถูกลบ เห็นไหม ไอ้แปลงรอบหนึ่ง วิภัตติอันว่าวิภัตทั้งหลายปุพุตตระปทานางแห่งบทหน้าและบทหลังทั้งหลาย สมาสานางแห่งอันเป็นสมาสแห่งหนึ่งนะ ยุตตฐานังอันมีเนื้อความสัมพันธ์ กันและกัน เตสังเหล่านั้นรูปยันเตย่อมถูกลบ ด้วยสูตรว่า เตสังวิภัตติโยโลปาจะ ขีดก่อนต้องไม่แก้นะครับ ต่อมา วิภัตติอันว่า วิภัตทั้งหลาย นี่ นะรูปยันเตย่อมไม่ถูกลบ กว่าจิในบางอุทาหรณ์จะการเรนะด้วยจ่าศัพท์ จ่าศัพท์เขามีอะไรทีนี้ นิวัตตาปนาวะธารณะ นี่ ก็ห้ามเนื้อความของสูตรบ้างนะ ลบบ้างไม่ลบบ้าง ทีนี้ เขาจะห้ามวิธีของสูตรอีกท่อนหนึ่ง จึงไม่ลบวิภัตในบางอุทาหรณ์ที่เป็น อรุตตสมาสเห็นไหมที่เราเรียนแล้วมันว่าโดยกิจ ว่าโดยกิจมีสองอย่างคือ รุตตสมาสคือลบวิภัต อรุตตสมาสคือไม่ลบวิภัต ไอ้คำว่าไม่ลบคือไม่ลบ ที่บทหน้านะ เดี๋ยวเขาจะอธิบายอีกไอ้คำว่าบทหน้าบทหลังเนี่ย ยังไง ที่มาดูนี่ก่อนไอ้จาศัพท์ที่อัดนิวัตตาปนาวธารณะเนี่ย เขาจะห้ามวิธีของสูตรคือไม่ลบวิภัตในบางอุทาหรณ์ที่เป็น อรุตสมาสเช่นมนสิกาโรการกระทำไว้ในใจ อุรสิโรโมขนที่อกความปฏิ เจ้าของวัวในอุทาหรณ์เหล่านี้ไม่ลบสมิงสัตมิภัต ในสองบทแรกตัวนี้ครับ และไม่ลบนางชัตถีวิภัตในบทสุดท้ายคือตัวนี้ ตอนนี้นะ เขาวังเนี่ย ลงนางฉัตถีวิภัต เขาจะไม่ลบที่เรา เรียนใช่ไหมแต่ไม่เรียนตัวสูตรใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะ เลย ทำหน้าที่ห้ามครับ ห้ามในบางอุทาหรณ์นะ ทีนี้ไอเตสังเนี่ย พูดแล้วนะ เป็นศัพท์ที่เกินมาในสูตรนี้รวบรวมการลบ วิภัตนามของ ธาตุปัญญตะใน ซึ่งเป็นการนำนามศัพท์ ปัจจัยและวิภัตอาขยาตมาประกอบเข้าด้วยกันสำเร็จรูปเป็นกริยาอาขยาต วิธีสร้างคำศัพท์ของอาขยาตคือธาตุปัจจัยวิภัต แต่ตรงนี้เป็น นามศัพท์ปัจจัยวิภัตเห็นไหมที่ผมบอกมันโดยมากนะ สำเร็จรูปเป็นปภะตายติ นี่มาจากปภะตะเป็นนามศัพท์อายะเป็นปัจจัยตีเป็นวิภัตอาขยาตนั่นเอง แปลว่าย่อมประพฤติเพียงดังภูเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตัวนี้ สามารถลบ วิภัตใน วาคยะได้นะ จบยัง อ๋อยังไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้ดูอุปมาการลบครับ ใช้นัยยะนะ นัยยะตรงนี้เคยพูดแล้วนะ นัยยะตรงนี้เขาเรียกว่า สุริยะกันตะใน มันก็จะเหมือนกันกับ จันทะกันตะในนะ นี่เขาบอกเมื่อ จันทกันตะ มีอยู่คือเป็นแก้ว เป็นแก้วนะ เมื่อมี ขอโทษเมื่อจันทกันตะ ไม่มีอยู่ เขาเรียกว่าแก้วจันทการ น้ำ ที่เกิดขึ้นจากแก้ว จันทกันตะนั้นย่อมไม่หายไปฉันใด ก็คือเมื่อ เขาเอาแก้วมาปุ๊บ แก้วจันท กันตะเนี่ยมาวางปุ๊บน้ำก็จะไหลออกมาครับ พอเก็บ แก้ว ตัวนี้ไปปุ๊บน้ำก็ ยังอยู่ใช่ไหม ไอ้ตัวนี้คือ เหตุไอ้ตัวนี้เป็นผล ถูกไหม เมื่อวิภัตและปัจจัยถูกลบไปแล้ว ผลของวิภัตและปัจจัยนั้นก็ยังอยู่ครับ เหมือนอย่างนั้นนั่นแหละผู้มีปัญญาพึงทราบสุริยกันตะในอย่างนี้เพราะนั้น สุริยกันตะในกับจันทกันตะในก็แตกต่างกันนะ แก้วสุริยกันตะ หรือว่าสุริยการนะ เขามาวางปุ๊บเกิดไฟครับ เสร็จแล้วก็เก็บ ถามว่าไฟที่เกิดจาก แก้วสุริยการเนี่ยยังอยู่ไหม ก็ยังอยู่ เหมือนกันเลยครับตัวนี้ แก้วจันทการเนี่ย หรือแก้วจันทกันตะเนี่ย ทำให้เกิดน้ำครับ คล้ายๆกับไอ้ แว่นอะไรนะ ที่ส่องกลางแดดแล้วก็ไฟมันลุกอ่ะ แว่นอะไรนะ พอ เก็บแว่นไปปุ๊บไฟที่มันติดจาก การที่เราไป ส่องในแดดใช่ไหม มันก็ยังอยู่ไหมก็ยังอยู่นะ ก็เหมือนกันจะไม่ขีดอ่ะ หรือไฟแช็กก็ได้ จุดไฟแช็ก ไปติดกระดาษกระดาษก็ติดไฟใช่ไหม ไฟยังอยู่ไหม ยังอยู่เก็บไฟแช็กเรียบร้อยเนี่ย เพราะนั้น เหตุที่ทำให้เกิดไฟหรือน้ำเนี่ย มันไม่มีแล้วแต่ว่าผลนั้นก็ยังคงอยู่ครับก็คล้ายๆกันนะ ก็คือ อวิภัต และปัจจัยที่ถูกลบไปเนี่ยถึงผลของ วิภัตและปัจจัยนั้นก็ยังอยู่ครับ นี่ตรงนี้ ก็เลยเปรียบนี้นะ เดี๋ยวให้ดู มันจะกลับมายังไงนะ แต่เวลาเราลบเนี่ย ที่ผมบอกมันเห็นเหมือนภาพลวงตาเลย อ่ะดูนะครับตาโต ในลำดับนั้น รูปาปสักเค ครั้นเมื่อ ความเป็นไปแห่งรูป ที่มีพยัญชนะเป็นที่สุด ตรงนี้นะเดี๋ยวผมดูนะจะสับมันจะเกินมานะ ดูไม่ทั่วนะ ดูก่อนดูปะทะก่อน บางทีปะทะเกินไม่กล้าแปลงกันนะ อ๋อเขาใช้อย่างนี้นะ ฟิล นี่ก็ใช้แบบนี้ครับ จะสับ กับอิตินะมาคู่กันครับ ดูท่านแปลงก็ได้ตาโต ต่อจากนั้นคือในลำดับนั้น นี่ ใช้ตัวนี้ครับ รูปปสักเค ครั้นเมื่อการถึงความเป็นรูปที่มีพยัญชนะ เป็นที่สุด อิติว่า นี่ มหัน ตะ อิติดังนี้จะด้วย อิติว่าวีระ อิติดังนี้จะด้วย สัมปเต ถึงพร้อมแล้ว ตรงนี้พอเข้าใจไหม อีกรอบหนึ่ง พอรู้วิภัตแล้วอ่ะ พอรู้วิภัตแล้ว เขาเลยบอกว่ามันจะมีรูปอย่างนี้ ตาโต ต่อจากนั้นหรือในลำดับนั้น รูปสักเค ครั้นเมื่อ ความเป็นไปแห่งรูปที่มี พยัญชนะเป็นที่สุด อิติ ว่ามหันตะ อิติดังนี้จะด้วย อิติว่าวีระ อิติดังนี้จะด้วย สัมปเต ถึงพร้อมแล้ว ก็คือตรงนี้ จะเป็นแบบนี้ครับ พอรู้วิภัตปุ๊บ สระมันหายไปไง เห็นไหม เห็นยัง สระหายไป ใช่ไหม เลยมีรูปแบบนี้ มีพยัญชนะเป็นที่สุด ตรงนี้ก็มีพยัญชนะเป็น ที่สุดครับ แต่ว่า ท่านเขียนแบบนี้ เพื่อสะดวกในการ อ่านออกเสียง ไม่ใช่เป็นรูปอย่างนั้นจริงผมเลยบอกว่า ให้เป็นเหมือนกับภาพดวงตา เพราะนั้นเวลาทำตัวรูปอ่ะ มันเข้าสมาธิเป็นแบบนี้นะ ละเอียดอย่างนี้นะผมว่าเนี่ย มันยากไงถ้าคนใหม่ดูยากครับแต่ว่าถ้าคนเก่าจะพอเข้าใจอยู่ นี่พอเข้าสมาธิปุ๊บ ด้วย ทวิปเทตุลยาธิกรเนกรรมธารโยตั้งเป็นยุตตตสมาธิด้วยนามานังสมาโสยุตตโถ รวิพัฒน์ด้วยเตสังวิพัตโยโลปาจะสูตรกี้เนี่ย นี่ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีรูปแบบนี้ นี่จะมีรูปแบบนี้ โลวิพัฒน์อ่ะ ปุ๊บมันจะมีรูปแบบนี้ เร็ว ปุ๊บ มีรูปแบบนี้ครับ ใช่ พอเป็นปกติปุ๊บ พอเป็นปกติปุ๊บ มันก็เป็นรูปนี้ครับ เข้าใจไหม แต่ว่า ไอ้ตรงเนี้ยเขาไม่ได้บอกสิไอ้จะสับกับตาสับเนี่ย จะลบไม่ลบเนี่ย เขาไม่บอกใช่ไหม แต่ว่า ผมถามอาจารย์อีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะ พอเข้าใจไหมฟิล ผมเลยบอกว่าพอลบวิพัฒน์ปุ๊บบอกให้เห็นเหมือนกับภาพดวงตามันต้องมีอะไร มีจุดนี่ตัวนี้ก็เป็นจุดตัวนี้ก็เป็น จุดครับ แต่ตัวนี้มันลบวิพัฒน์ไปแล้ว นี่ลง ก็คือเขาต้องการอะไร แต่ผมเข้าใจอย่างนี้นะ เขาต้องการย่อบทไหนเป็นสมาสครับ ต้องการ สองบทนี้ใช่ไหม ไอ้ตัวเนี้ยมันแสดงความเป็น ตุลยาธิกรณะเฉยๆ เขาเลยไม่จำเป็นแต่ว่าตัวนี้มันถูกลบวิพัฒน์หรือยัง ถูกลบวิพัฒน์ไปแล้ว ใช่ป่ะ ลงก็ลบทิ้งใช่ไหมแต่ว่าถามว่าลบหมดไหมก็ต้องลบหมดนะครับ ลบหมดนะ เห็นไหม นี่ ลบที่ตรงนี้ ลบตรงตาสับด้วยใช่ไหม ลบตรงปุริสะสับด้วยไหม นั้น ลบหมดนะครับ แต่ที่ตรงนี้ผมก็ต้องดูก่อนนะ ว่าตัวนี้มันลงแล้วก็ลบนะสร้างความเป็นบทใช่ไหม มันจะลบอีกไหม เขาไม่ลบแสดงว่าเขาไม่แสดงไว้แต่ว่าไอ้ตาศัพท์เนี่ย ยังไม่ลบใช่ไหม ยังไม่ลบนะมันเป็นโสไงหมันโตตรงนี้ดูตรงนี้ของสมาเป็นนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วตั้งเป็นยุตตสมาก็ยังเหมือนเดิมนะสมาแล้วนะนี่ก็จะลบวิภัตก็เลยลบตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ ในส่วนที่ลบแล้วก็ลบไปแล้วนะ โอเคนะครับเมื่อลบแล้วก็ จะมี จุด จุดมา ส่วนตาศัพท์เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงนะ เขาเลยว่าอุปมาการลบเหมือนกับแก้วจันทการหรือแก้วสุริยการน่ะ ไอ้ผลที่เกิดจากวิภัตเนี่ย หรือปัจจัยมัน ยังอยู่นะอยู่ตอนไหนรู้ไหม พอเป็นปกติปุ๊บ มันก็ กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ทีนี้ต่อครับ อายังวิธีอันว่าวิธีดังจะกล่าวต่อไปนี้ อุจเต จะถูกกล่าว ใครกล่าวครับท่านอาจารย์นะ ท่านอาจารย์จะกล่าวนะ ฟิวเข้าใจนั่งนี้นะไอ้ที่เขียนแยกเนี่ยไม่ใช่แยกแบบนี้นะ รู้ไหมไม่ใช่แยกแบบนี้นะ เขียนติดกันเนี่ย หันตาใช่ป่ะ จะ ตา ลายวีระใช่ไหม วีระ จะนี้ ก็ยังไม่ลบใช่ไหมจ่าสับกับตาสับลบยัง ไม่ลบครับเดี๋ยวพอทำปกติก็ตัวนี้หายไปครับ ข้างหน้าเนี่ย ปุ๊บกลับมาเหมือนเดิมแล้ว เนี่ยเขาเรียกว่าระยะของแก้วสุริยการกับแก้ว จันทการ นะ มันก็ยัง กลับมาเป็นเหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิม เพราะว่า วิภัตอะ ลงมาน่ะก่อนลงมาก็ยังมีสระอยู่ใช่ไหม ต้องคำนึงถึงนั้นนะก่อนลงมาเนี่ย ยังมีสระอยู่ พอ ทำการสำเร็จรูปปุ๊บเนี่ย สระตัวนั้นมันก็ ถูกลบด้วยหน้าของวิภัตไปไหมพอลบวิภัตปุ๊บ มันก็หายไปพร้อมกับวิภัต สระอะเนี่ยถูกลบวิภัตไปปุ๊บพอกลับไปปกติปุ๊บก็กลับมาเหมือนเดิมไอ้สระที่เคยอยู่ก็เหมือนเดิมครับเรียกว่านัยยะของแก้วสุริยการกับแก้วจันทการนั่นเอง เวลาหมดเวลาครับไว้ก่อน ไปต่อพรุ่งนี้ครับกำลังมันเนอะ หนึ่งหน้าครับวันละหนึ่งหน้านะทำยอดนะ อันนั้นพรุ่งนี้ก็อีกหนึ่งหน้าพรุ่งนี้ก็ทำตัวรูปแล้ว อ่ะสมควรแก่เวลาครับ